ครับอายเด้อ
สาธุ
อ่ะ มึงบอกแล้ว พี่น้องเขามันต้องบอกเล่า
สวัสดีครับ แต่บางคนที่พูดลาวไม่แข็ง ขอพูดไทยละกันครับผม
เล่า
ว้าวเล่าพูดเป็นไหม ก็ ไปกับพี่แก๊ปอันนี้จะเรียกพี่แก๊ปแล้วกัน ถือว่าเป็นคู่กัดกันมานะครับผม ก็ ยินดีเขินเขินเหรอครับ หน้าเขินกับเป็นไหมมันเนี่ย หน้าเขาห้ามยิ้มใช่ไหมครับ ยิ้มได้ ยิ้มได้นิดหน่อย
เป็นพระอย่ายิ้ม
เป็นพระห้ามยิ้ม เคยยิ้มไหม
ยิ้มแล้วที่สำคัญนะ เวลาพ่อหรือ FC เอาของใส่บาตรอย่าก้มไหวสินะ นุกกระโดนตอนนั้นน่ะ FC เอาของให้ปั๊บไหว อย่าทำอย่างนั้น
ก็ ขออนุโมทนาบุญกับพี่แก๊ปเปอร์พีคนะครับผมก็ ขออโหสิกรรมที่เคยล่วงเกินทั้งกายและก็วาจา อาจจะเคยตีกันนิดหน่อย อาจจะเคยทะเลาะเบาะแว้งกันนิดหน่อย
มีดแทงกัน
อาจจะเคยเอามีดมาแทงกันด้วย ก็ขออโหสิกรรมนะครับ อนุโมทนาบุญสาธุครับ